สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้เข้าสี่หนึ่งลาวเด้อนะครับงวดนี้มาตามต่อนะครับสำหรับแนวทางของแม่หลุ่ยว่าเพิ่นฝันหยังนะครับเพิ่นฝันดีอยู่พี่น้องงวดนี้ศูนย์หักศูนย์เนี่ยฝันแบบใดก็ลองไปติดตามก็ฝันแม่หลุ่ยกันเลยครับอ่ะสวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ้าวนะครับ
เขาบนถือบนอ้อเหลว
เออนะครับ
เงียบหลายเนาะ
เลข แม่หลุ่ยให้มือรัฐบาลไทยเนาะ
อืม
บอกตัวใดก็
บอกสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าเนาะ
อืม
สี่หนึ่งเก้าเลขออกเล่าสี่หนึ่ง
อืม
หมอรวยเขียนลงเด้อครับว่าไทยเล่าว
อืม
ข้าว่าไทยเล่าวก็หมายถึงว่าให้ตรงกับไทยก็ซื้อไทย
เออ
ให้ว่าเขาไทยไปต่อเล่าวมาแรง
อืม
หรือให้ก้อนก็แสดงว่าให้ซื้อเล่าวก้อนต้องไปไทย
อืม
พอฝันได้ดีต้องอยู่ว่าเป็นไทยเด้เพราะแม่นว่าบ่สิลงสู่ฝันเด้
อืม อืม
หมายถึงว่ามีอยู่ยี่สิบคลิปนี่ฝันนี่คือองโมนี่สิลงเป็นไทยนำแต่สิว่าไทยลาวเข้าใจเนาะให้ฝันได้บ่เป็นตาไปไทยก็บ่ลงมาไทยเด้แต่สิว่าลาวเต็มๆเลย
อืม อืม เออ แม่น
ให้คลิปใดที่ว่าโอ้จังพุ่มอยู่ที่ห้องบอกว่า
อืม
ตัวใดตัวหนึงปุ๊บนี่แต่ก็พอดีบอกทีเดียวมันว่าล่ะ
เขาจึง เขาจึงเน้นหมดติ
มันจะเน้นเป็นไทยกับลาว
อืม
หมายถึงว่าซื้อลาวเลยว่าเขาไปซื้อไทยต่อเพราะว่าผู้เจ้าที่เพิ่นก็บ่ได้บอกดูเพราะนั้นว่าล่ะเข้าใจเนาะที่ต้องทำความเข้าใจนำกันเนาะครับเนาะคลิปซึ่งว่าไม่ลุยลงสิบแปดคลิปหรือสิบคลิปเนาะ
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นเลขลาวโรงเรียนว่าล่ะ
อืม
ให้บ่มีฝันใดที่เป็นแต่เขาไทยก็สิบ่ลงว่าไทยเด้
อืม
ก็สิลงว่าแต่ลาวอย่างเดียวต้องทำความเข้าใจซะกันเนาะเห็นในที่คอมเมนต์ว่าว่า
อืม
คือว่าแต่ไทยลาวลาวโลด
อืม
มันบ่ได้จะมีเขียวหน่อยสิกะเพิ่นฝันอ่าคลอดลูกอยู่บ้านหลังที่บ้านเลขที่สองสองหนึ่ง
อืม
มันออกลาวสองหนึ่ง
อืม
มาออกไทยสองสองเห็นบ่หมารวยลงมาไทยลาวเด้
อืม
ให้พี่น้องสังเกตดีก็สามารถเอาไปซื้อไทยก็ได้ขึ้นดีกันวะ
อืม
นะครับเป็นสั้นเราไม่มาสู้ฝันที่ลงมาเป็นไทยลาวเด้ <laughs> นะครับก็สิแยกอยู่นะต้องเข้าใจกันเนาะ
อืม
คลิปได้ฝันดีต้องลงเป็นไทยนํให้คลิปได้เออเป็นแต่เป็นตะลาวก็เอาตะลาวเอามานี่มาตามแม่หลุ่ยเฮาแม่หลุ่ยฝันได้เมื่อคืนน่ะ
ฝันบ่ได้เป็นตู่เด้
เจ้
บ่ได้ฮ้องบอกคือเก่าฝันว่าผู้เฒ่าไปพ้อผู้เฒ่าหาปลาหาปลาสมัยเอิ้นสมัยเก่าสมัยใหม่ก็เจ้าเป็นซุ่ม
อืมๆ
ไปสักเอาปลาเออ
เอาซุ่มซัก
มันเป็นคลองน้ำไหลก็เลยว่า เอ้าพ่อใหญ่นี่เฮ็ดหยังเลยว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดเอาปลาว่าซั่นได้บ่บ่ทันได้ก็เลยยืนเบิ่งเพิ่นอยู่ดอกสิไปงุ้มซอยเพิ่นเพิ่นเลยว่าบ่ต้องงุ้มดอกนางข้ามฝั่งมาทางนี้โลดเพิ่นว่าจั่งซี้
ซุ่มซักมันก็ซักจังซี่ซักหายกันวะ
เออพ่อใหญ่นั่นเพิ่นเลยสูนบัดเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ปลา บัดเลี้ยวลงทงไปอั่น เพิ่นแม่นซุ่มหนึ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ทางล่าง เพิ่นเลยว่าโอ้ยพ่อมาแต่ไกลเด้อลูกพ่อมาหารับจ้างเกี่ยวข้าวพะนะ
อืม
บัดนี้เอ้า คันว่าคนมันคือเป็นหมู่บ้านจังซั่นบ่แม่นผีหรอกแต่คิดว่าดอกว่า
อืม
เป็นหมู่บักใหญ่ บัดเพิ่นแม่นอีคุณเพิ่นไปเกี่ยวนำหมู่เขาเจ้าอยู่นะมีมี ประมาณบ่พอสิบคนดอกประมาณ
พาเกี่ยวเขา
เออเหลียวลงทงไป
อืม แต่ว่าตัวเพิ่นนี่ซักซุ่มอยู่ข้างน้ำ
อืม
เพิ่นเจ้าว่าสิงุ้มซอยเพิ่นไว้งุ้ม
บ่ว่าสิไปเอาปลาซอยเพิ่นเพิ่นเลยว่าขวมฟักมาทางพี่โลดนางว่าซั่น
เออศูนย์แต่ว่าเพิ่น
เพิ่นสูนอยู่เพิ่นว่าสิเอาปลาให้ไปกินมันเลยบ่ได้
ส่งศูนย์ศูนย์วะ เออ บ่ได้เลย
เออเพิ่นว่า อัน อย่ามาเฮ็ดซอยพอเถอะนางไปขวมฟังไปอยู่ทางพุ่นโลดว่าซั่น
อืมก็เลยจะเลิก
ก็เลยบ่ทันหนีได้ก็ยืนเบิ่งเพิ่นเอาปลาอยู่นั่นน่ะ จักจังได๋ก็บ่ได้ปลาจักตัวว่าสิเอาปลาให้มากินนั่นนะ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่ามาสูนแต่หาปลาก็บ่ได้ว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าศูนย์ขึ้นเล่นวะ
เออ
เพิ่นใช้คำว่าศูนย์ขึ้นเล่นวะแสดงว่ามีศูนย์ว่าซั่นให้ระวังซั่น
อืม บัดนี้เพิ่นเลยซักซักไปอีก ไปความฟากไว้พุ่นนางว่าซั่นบ่ต้องมาหาซอยพ่อดอกว่าซั่น เพิ่นก็ว่าสิเอาปลาให้มันก็บ่ได้เพิ่นก็สูนบัดนี้ บัดนี้อีคุณมันเลยว่าข่อยก็ซื้อแหนำเพิ่นล่ะเอ้ยนำพ่อใหญ่นี่ล่ะก็สูนให้อีคุณอีกเด้แล้วแต่มึงสิซื้อแหนำไปก็ซื้อไปโลด
ผู้ใหญ่นั่นน่ะ
บ่เอ้ยสูนให้อีคุณมันมาเว้าแทรก
อ๋อ เด้
เออข่อยก็ซื้อแหนำพ่อใหญ่นี่ล่ะพะนะมันว่าแต่แต่มึงสิซื้อบ่ซื้อแล้วเอ้ยก็สูนให้อีคุณอีกในฝันมึง
อืม เด้
หวานไปซื้อแหนำพ่อใหญ่นี่แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าดอกจักสิเป็น ผีหรือเป็นคนเท่านั้นล่ะ
อายุหลายไป
เฒ่าแล้วผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะหาป่าศูนย์นี่
อืมเฒ่าก็พ่อใหญ่สายแล้วสิ
เพิ่นเว้าเพิ่นเลยว่าเพิ่นศูนย์
เออสิซ้ำพ่อใหญ่ค่ำพุ่นล่ะรุ่นคน
โอ้ยรุ่นนี้มันจะ ได้อีกสามตัวนี่ว่า เอ่อ
เพิ่นสูนเด้พ่อใหญ่นั่น
ยังไงศูนย์มันสิว่านั่นติ
เพิ่นสูนว่าบ่ได้ปลาฝากเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าสิเอาปลาให้ไปกิน
ไอ้ศูนย์ผู้เฒ่าเก้าศูนย์
อืมมันเลยงุ้มบ่ได้
เจ้าไอ้น้ำสี่เห็นบ่ สี่ศูนย์เก้ามันสักกับศูนย์สี่เก้านี่แหละ
เฮาสูนให้คุณอยู่แต่ว่าบ่สูนให้พ่อใหญ่นั่น
อันแล้ว
สูนว่ามันไปซื้อแหนำเพิ่น
ว่าซั่นมันสิมีเลขสามตัวละเก้า
อืม
เก้าสี่ศูนย์ก็ได้ สี่ศูนย์เก้าก็ได้
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่าเก้าเนาะ
อืม
ซุ่มกับศูนย์นี่เด้แล้วเราก็เว้าขึ้นมามันว่าคือศูนย์แต่เฮ้อเราก็เว้าแม่นบ่
อืม อืม
เราก็เว้าอีก เจ้าก็สี่
อืม
มันจะเป็นศูนย์สี่เก้าสามตัว
อืม
อืม
ก็ฝันซ้ำนี่แหละบ่ฝันหลายเดิ
แล้วคนคือว่าเพิ่นบอกไปหาเพิ่นก่อน
เพิ่นอันเพิ่นว่าเจ้ารู้จักแม่นางบ่แม่นางนั่น หมู่ข่อยก็เป็นพี่น้องกันล่ะกับแม่นาง
เจ้
เอ้า เป็นหยังสิบ่จักอันข่อยได้เอิ้นแม่นางอาเดิ เคยวาจั่งซี้ เพิ่นคือเพิ่นคือถามว่ารู้จักแม่ยายนางบ่ซั่น
อืมรู้สึกบอก พี่น้องอยู่ไม่นั่งบ่
ยังว่าเพิ่นว่ารู้จักแม่ยายนางบ่รู้จักแล้วก็ได้เอิ้นเพิ่นอาแล้วเลยว่าจั่งซี้
อืม
นี่สิเป็นผีอยู่กกโพกกพังมาเว้า
เด้อ
ก็เลยว่าคือจังบ่บอกเป็นตัวเป็นตัว
เพิ่น พวกพวกเงี้ย พวกพวกเงี้ยนี่บ่ใกล้ๆเนาะ
เอออยู่หน้ายายออนี่ล่ะเพิ่นไปเอาปลาอยู่หน้ายายออ
เพราะว่าพวกพวกพวกเนี่ยเขาเจะบอกเลขแม่นเด้
อันซุ่มเกี่ยวเขาเกี่ยวอยู่หน้ายายออล่ะแตกอุดๆแต่ว่าเขาเจ้ามาเป็นหมู่บ้านเด้มานอนอยู่หั่น
อื ม เขาเป็นหมู่บ้านเลย
เออมาหมดเขาเจ้า
มีนิทานบ่
เขาเจ้าบ่ได้มีเรือนเด้เขาเจ้าปลูกเต็นท์เขาเจ้าเฮ็ดเต็นท์นอนอยู่ในหั้นเลย
โอ้ เด้อ
เออ มาเป็นหมู่บ้านเลยพะนะ
อืม
เอาหมู่บ้านหยังคือสิน้อยแท้ มานอนอยู่หั่นกลางเต็นท์มีผ้าขาวๆผ้าสแลนขาวๆนอนอยู่นอนอยู่ห่มโพธิ์นั่นล่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ลงเกี่ยวข้าวอยู่หั่นล่ะ
ว่าหัวกัน ให้สามตัวนั่นก็ตีหัวตีมัน
ก็ตีบ่เป็นแล้วแหละแต่หมอรวยตีเอาแล้วเพราะว่ามันบ่ได้เป็นโตคืองวดก่อนเนาะ
เด้อ เด้อ
งวดก่อนมาฮ้องบอก
คลองน้ำวะคลองเพราะคลองไงวะสำเร็จ
ก็คลองบ่ใหญ่ส่ำเฮาเต้นขวมได้นี่ล่ะคลองน้ำ
คลองน้ำเป็นหนึ่งเด้อ
อืม
ไอ้ตีดีกับไง แต่เขาชี้ตัวคนแล้วเนี่ย
คันแม่นเพิ่นมาฮ้องบอกสี่หนึ่งเก้า
บ่เห็นดอก
ถามเพื่อนวะ
อยู่นำหาอ้อมบ้านที่ว่าเราเข้าไปในบ้านหาก็บ่เห็น
บ่ก็ถามคนนั่นนะ
ถามเอาลูกจนอยู่หั่นเอิ้นหาอยู่ในเรือนก็บ่เห็นบัดนี้ก็
เออ
อยู่ในห้องน้ำบ่มีไปถามเรือนยายเทียนเพิ่นเมียแล้วว่าซั่น
เออยังว่าหลายไทยอยู่
เอ้าใช่
เออเอาเนาะ
อืมอืม
เจ้าก็ศูนย์
เออ
อันผู้เฒ่าก็ศูนย์
เออ
มาเลยตีเลข ตีเลยเป็นเก้าศูนย์สี่ศูนย์เลย
อืม
เออนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอัน ผู้เฒ่าอยู่ในน้ำ กับเลข ให้ไปอันนั้นก็สี่หนึ่งเก้าบ่
เอออันเพิ่นฮ้องบอกสี่หนึ่งเก้า
กะสี อันเหรียญหนึ่งเก้ายังมักอยู่
เออมันบ่ทันออกแต่สิบเก้า
อ่า ครับ ให้มักมักวงตัวใดให้วง
อันคันให้วงติ ก็มากันสิบเก้านั่นล่ะมันบ่ทันออกเนาะ
อืมซื้อเก่าเท่าไหร่บ่ ฝันไหมบ่มักบ่
สิบเก้ากับสี่ศูนย์ติ ศูนย์สี่
พอแล้วผู้เฒ่าเนาะหาบ่ชัว
ผู้เฒ่าก็เก้าศูนย์ตัว
เออ
มันก็สิออกพ.ศ. เกิดเฮาพอดีตัว
แต่เขาวงเนาะ
เออเก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เด้อ
เออ
อืม เอาไม่ลุยมักประมาณนี้เด้อนะครับ
อืม
อืม อืม ก็ได้มักกี่ตีเก้าสี่ก็ได้สี่ศูนย์ก็ได้เนาะ
อืม ว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะผู้เฒ่าก็ศูนย์ให้ปลาเราบ่ได้
อืม จะมันออกเข้ามาศูนย์ไหม คือศูนย์อย่างเฮ้ยขนาดสี่ก็แม่นบ่
เออเพิ่นว่าคือศูนย์แต่หาปลาก็บ่ได้ไปกินแล้วว่าจั่งซี้
อืม
อืม
ปลาบ่ได้ก็เลยบ่มีเกียรติเนาะ
ก็สิไปงุมซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้งุมเพิ่นเลยว่าขวมฝากไว้พุ่นโลดนางว่าซั่น สิเอาได้อยู่ปลาบ่ได้เพิ่นคุมผู้เดียวบ่ได้เนาะผู้เฒ่าแหมเพิ่นไปศูนย์
อืม
เลยบ่ได้ปลามานี่ล่ะมันบ่ได้ปลามาเพิ่นหาปลาให้ก็บ่ได้
เด้อเด้อ เอาขอให้โชคให้มาเนาะความฝันไม่ลุยเนาะ
อืม
เอาขอบคุณไม่ลุยหลายที่แบ่งปันความฝันเด้อนะครับไปถามแล้วมีตุ้ยบ่ได้เนาะ
บ่ได้อายุแม่ยายนาง
บ่ได้อยู่เนาะหาโชคมันมันสุขสวัสดีครับ